สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาที่โรงพักพิษณุโลกค่ะ เมื่อวานแฟนมาเอายาที่โรงพยาบาลพิษณุโลก แล้วที่ตำรวจวังทองเขาตรวจว่ามีสารเยี่ยวสีม่วง กินยาโรงพยาบาลมีสารม่วง แต่มาตามหาวันนี้ไม่เจอค่ะ ว่าจะมาประกันตัวค่ะ เมื่อวานติดต่อมาทีนึงแล้ว ว่าตำรวจขอ 15,000 แต่เราบอกว่าไม่มีให้หรอก ถ้าเธอไม่เสพยาน่ะ แล้วทำไมต้องจ่าย เขาบอกว่าตำรวจเขาไม่ฟัง แล้ววันนี้ติดต่อเขาไม่ได้ โทรก็ไม่รับ ไลน์ก็ไม่รับ ไม่มีสัญญาณค่ะ นี่ค่ะ ขับรถมาตั้งแต่เมืองเลย เหยียบมาพิษณุโลกวังทองค่ะ ที่โรงพักวังทอง ตามหาไม่เจอเลยค่ะ โทรไลน์ก็ไม่รับ สัญญาณเบอร์โทรก็ไม่ติดต่อไม่ได้ ถ้าถามเขาบอกไม่รับรู้อะไร จะให้ฉันไปตามหาที่ไหนอะคนเราไม่ได้ทำผิดจะยอมจ่ายทำไมคะ 1,500 15,000 15,000นี่ให้ลูกใช้ หรือให้พ่อแม่เราใช้ จะมีประโยชน์หรอคะ ถ้าคนเราไม่ทำความผิดอะไร แค่กินยาโรงพยาบาลพิษณุโลก แล้วมีสาร แค่นี้มีความผิดค่ะ อยากถามสารวัตรวังทองนะคะ เราแหละเคารพสิทธิ์ แล้วก็ทำอะไรก็ทำผิดถูกกฎหมายทุกอย่าง ไม่เคยเสพยา ไม่เคยทำอะไรผิด ถ้าเราผิดเราก็จะยอมรับผิด แต่วันนี้เราอุตส่าห์ขับรถมาตั้งไกล เลยพิษณุโลกเพิ่งจะมาถึง เขาบอกไม่รู้เรื่องอะไรเลย จะให้ฉันไปตามหาที่ไหนคะ คนทุกคนมีภาระนะคะ เงินน่ะมันหายาก ขอ 15,000ต่อรองได้ 13,000แต่บอกว่าเราไม่มีให้ ถ้าไม่ทำความผิด แล้วทำไมเราต้องจ่าย แล้ววันนี้ติดต่ออะไรไม่ได้เลย วันนี้กะว่าจะมาประกันตัว เหนื่อยขับรถมาแต่เมืองเลย ถึงพิษณุโลกวังทองแล้วนะคะ แต่ติดต่อไม่ได้เลย เคารพกฎหมายบ้านเมืองทุกอย่าง ถ้าผิดตามผิด ถูกตามถูก ฝากถามสารวัตรวังทองด้วยค่ะ ประชาชนหาเงินกิน หาเงินทุกวันนี้หายาก ถ้าเราผิดเราก็ยอมรับผิดค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้กำลังขับรถกลับวังสะพุงเมืองเลยนะคะ วังทองเมืองเลย ขับรถมาแล้วก็ต้องขับรถกลับมาโวยวายที่โรงพักแป๊บหนึ่ง ติดต่อแฟนไม่ได้ อันนี้พอเห็นเราลง TikTok แป๊บหนึ่งมันโทรกลับมา มันบอกว่าถึงวังสะพุงแล้ว ยอมจ่าย 13,000 เข้ากระเป๋า เรียบร้อย เราไปโวยวายที่โรงพัก ไม่น่าล่ะ โวยวายแล้วนี่พอมันพูดทางโทรศัพท์กันบอกว่า แฟนเข้ามาตามหา มันก็พูดกันอย่างเงี้ย แล้วก็โวยวายสิคะ เพราะเราไม่ทำอะไรผิด แค่กินยา กินยาแล้วบอกมีสาร แต่แฟนบอกว่ามันไม่เคยเสพหรอก แต่ว่าบางทีเนี่ยเขาเอาสารอะไรใส่แก้ว แล้วตรวจว่ามีเจอ ก็ขี้เกียจพูด ขี้เกียจต่อรอง ขี้เกียจร่ำไร แต่เราโวยวายที่โรงพักก็แหละ บางคนตำรวจดีๆ มันก็มีเยอะ ตำรวจที่ไม่ดีก็เยอะ เราก็ไม่ได้เกลียดอะไรกับตำรวจหรอก แต่คนที่ไม่ดีเราก็อยากพูด หากินง่ายเนาะ เงินหมื่น เงินหมื่น พูดเนี่ย เงินหมื่นนี่หาทั้งเดือนก็มีนะ คนบางคนเงินหมื่นเนี่ย ใช้ทั้งเดือนเลยนะ อยากบอก อยากฝากถามสารวัตรที่วังทอง ดูแลลูกน้องดีๆ หน่อยนะคะ ไม่อยากพูดมาก ประชาชนเป็นที่พึ่ง ตำรวจเป็นที่พึ่งของประชาชน เราจะไปหวังอะไรกับตำรวจ บางทียัดข้อหาให้ประชาชนอย่างเงี้ย ประชาชนหาเช้ากินค่ำ หาเงินยากค่ะ ไม่ได้หาเงินง่าย รอเงินหมื่นรัฐบาลปีกว่าแล้วยังไม่ได้ ไปหวังแม่พึ่งรัฐบาลไม่ได้ ทุกวันนี้อะไรก็แพง เก็บภาษีก็แพง หาเงินก็ยาก ประชาชนทุกคนมีภาระกันทุกคนค่ะ ฝากดูแลลูกน้องหน่อยค่ะ แต่ฉันไม่ ก็ไปโวยวายพักหนึ่งก็ออกมา พอดีแฟนโทรมาบอกว่า ยอมจบ 13,000 ปล่อยตัวแค่นั้นแหละ เรื่องมันก็จบ ตอนนี้ก็ไปต่อ ขับกลับเลย วังทองเลย